สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๋มก็อยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันจ้ะทุกคน เครื่องน็อกอีกแล้วจ้ะทุกคนจ้า ได้เสียตังค์อีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไฟดับ คือทำให้เครื่องเราน็อกอีกแล้ว เปลี่ยนได้สองเครื่อง เพราะว่ามันอยู่ในนี้ในบ่อนี้มันมีสามเครื่องเนาะค่ะเนาะ มันก็จะอยู่อย่างนี้ละจ้ะ เจ้าป้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาปลาสวยๆมาฝากค่ะ อันนี้อยู่ที่บ้าน ติ๋มก็จะแช่อาหารให้เขาทุกวันจ้ะ เก็บภาพน่ารักน่ารักมาให้มาชมมาให้ชมแล้วค่ะเนาะ นะคะ นะคะ บรรยากาศ กับเจ้าปลา คาร์ฟ ภาษาอังกฤษเขาเรียกปลาข่อยเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งชอบเรียกปลา ปลาข่อยคอย <laughs> เอาแต่กระจายไปไหนหมดแล้วอะ ตามตามอาหารนะคะเนาะไม่ชอบตัวนั้นค่ะสวย มันจะมัน ดูดนิ้วเพราะว่ามันมีอาหารตรงนิ้วถิ่มนะคะเนาะ นะคะ หมดแล้ว <laughs> ไม่มีอาหารให้เขาดูด <laughs> อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยตัวนี้สวยค่ะ ตัวนี้สวยจ้ะทุกคนเนี่ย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  เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะมาอยู่อย่างเงี้ย อ้าวเด็กๆเลยเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยจิมชอบตัวนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวย <laughs> นี่ค่ะ ความน่ารักของเขานะคะ เขาก็จะมาตอดมือเราเนาะค่ะเนาะ แต่ละวันติ๋มก็จะเล่นกับปลาอย่างนี้แหละจ้ะทุกคนจ้า แต่ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ กลัวทุกคนเบื่อแล้วค่ะ วันนี้นึกอยากจะมาเล่นกับเขา นะคะ ความน่ารักของเขานะคะ ทั้งหมดนี้มีสิบห้าตัวจ้ะทุกคนจ้า นี่ค่ะ นะคะ เสียที่เครื่องน็อกไปอีกแล้วหนึ่งเครื่องเนาะค่ะเนาะ จะได้ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะคะ ไฟดับทุกที เครื่องน็อกทุกครั้งเลยค่ะทุกคนจ๋า มีเหตุให้เสียตังค์ บ่อยมากเลยนี่นี่สวยเนี่ยค่ะสวย นะคะ นะคะเขาก็จะมานะคะ มาตอดมือติ๋มจ้า <laughs> นี่ค่ะ นี่แหละสวย สวยๆหลายตัวเลยจ้ะทุกคนจ้ะ <laughs> เป็นขึ้นมาจะประมาณนี้ค่ะ นี่แหละค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ สวยงามไหมคะ เนี่ยค่ะติ๋มก็ เวลาเห็นติ๋มเดินมาเขาก็จะมาประมาณนี้นะคะทุกคนจ้าสวยงามนี่ค่ะชอบชอบสองตัวสามตัวชอบทุกตัวเลยค่ะทุกตัวน่ารักมากๆเลยนะคะ <laughs> แกล้งเขาแกล้งเขา แกล้งเขา <laughs> นะคะ พออยู่กับน้ำนะคะเนาะเขาก็จะวนนี้ค่ะ ลายตาลายตานะคะเนาะแสงนะจ๊ะทุกคนจ๋าเนี่ยค่ะ เขาก็จะว่ายไปว่ายมาอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคนดูสิ ภาพน่ารักน่ารักของเจ้าปลาที่บ้านเนาะค่ะเนาะ นะคะ สวยไหมคะพี่พี่จ๋าความสุขจ้า เนาะ ค่ะที่บ้านนะคะก็จะมีอย่างเงี้ยเนาะคุณลุงแกชอบนะคะเนาะ นะคะ เดี๋ยวก็จะปลูก เนี่ยค่ะอยู่อย่างนี้แหละจ้ะทุกคนจ้า นี่แหละค่ะ อันนี้ต้นวาสนากำลังมา สวยขึ้นนะคะทุกคน นะคะติ๋มก็จะมีตะบองเพชรเนี่ยนะคะ ไม่ติ๋มเอาเอาเอาพร้าวซื้อจากพร้าวมาจ้ะ นะคะกำลังมามาปลูกอีกอีกนะคะ นี่เป็นเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะเนาะนะคะติ๋มก็จะอยู่อย่างนี้จ้ะทุกคนจ้ะ อยู่บ้าน ก็จะมีกิจกรรมทำอย่างนี้นะคะ อันนี้ตะบองเพชรที่ติ๋มปลูกคนเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ ซื้อมาใหม่นะคะ ทุกคน นะคะซื้อมาใหม่ ซื้อมา ตอนนี้ตอนแรก อันนี้เป็นกระถางอย่างนี้นะคะ ทุกคนที่ติ๋มเอามาใส่นี่นะคะ นะคะ ให้มันให้ให้ที่กว้างเนาะค่ะเนาะ กำลัง แตกกำลังสวย ค่ะ สามวันรดน้ำครั้งหนึ่งเพราะว่าติ๋มรดไปแล้วเมื่อวัน วันวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ แต่เจ้าของ ที่เขาทำเพาะขายอะค่ะเขาบอกว่าอาทิตย์ละครั้ง แต่ติ๋มก็คือนี่คือเราซื้อมาใหม่เนาะ แล้วก็ลง ยังไม่ติดมากนะคะ นี่ละค่ะการใช้ชีวิตของติ๋ม ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอาคลิปสั้นๆมาให้ดูเนาะค่ะเนาะมีปลาคาร์ฟมีกระบองเพชรที่บ้านนะคะ การใช้ชีวิตของติ๋มก็จะแบบประมาณนี้ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ นี่นะคะกิจกรรมแต่ละวันของติ๋มเนาะ ตอนเย็นแล้วนะคะ ทุกคนจ้า สะท้อนแสงนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาติดๆนะคะ <laughs> ค่ะ เป็นงานอีแหละ อดิเรกทุกวันนะคะทุกคนจ๋า เช้าเช้าตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ ในอาหารเขา ก็จะเล่นกับเขาทุกวันนะคะพี่ๆจ๋า นะคะ เนี่ยสองตัวนี้สวยจ้ะ